ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Primpy นะคะ วันนี้เราจะมาพบกันในช่วงใช้จริงไม่อวยจ้า ซึ่งช่วงนี้นะคะตั้งใจทำมาเพื่อรีวิวของที่ Primpy ใช้จริงๆเรารู้สึกอยากบอกทุกคนนะว่าแบบใช้แล้วมันแบบเป็นยังไงรู้สึกยังไงใช้แล้วชอบไหมดีจริง หรือว่าแบบจกตาอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเซรั่มตัวที่ขายดีที่สุดของ Estee Lauder นะคะ นั่นก็คือ Estee Lauder Advanced Night Repair ตัวนี้นะคะ หรือที่หลายๆคนเรียกว่า ANR นะคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงสูตรใหม่ของเขากันค่ะว่าดีจริงหรือจกตา ด้วยความที่แบบบตบกหลายๆคนอะพูดว่ามันแบบคือยาสามัญประจำบ้านต้องมีติดบ้านไว้อะค่ะ มันดีจริงขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เลยต้องแบบไปจัดมาค่ะ ก็คืออยากลองกับเขาบ้างค่ะว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงมันดีจริงๆไหมนะ อย่างที่เขาเคลมไว้หรือเปล่านะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะพูดถึงในเรื่องส่วนผสมของเขาก่อนว่าสูตรใหม่กับสูตรเก่าเนี่ยมันมีอะไรพิเศษเปลี่ยนแปลงเพิ่มมาบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ สิ่งที่เจ้า ANR สูตรใหม่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็นเพิ่มสาร antioxidant ก็คือสารต้านอนุมูลอิสระ เจ้าสารตัวนี้จะช่วยปกป้องผิวเรานะคะ จากไลฟ์สไตล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนอนดึกพักผ่อนน้อย หรือว่าอาหารที่เราทานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารทอดปิ้งย่างหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยเนาะตัวดีเลย ตัวเนี้ยค่ะเขาก็จะเข้ามาช่วยต้านสารอนุมูลอิสระให้กับผิวเรา แล้วก็จะช่วยในเรื่องปกป้องผิวเราจากมลภาวะฝุ่นควัน แล้วก็ UV พวกแสงแดด และสูตรใหม่ของเขานะคะ เพิ่มเทคโนโลยี Colorlux Power Signal เข้ามาทำให้เส้นริ้วรอยต่างๆ จางลงได้อย่างรวดเร็วภายใน 3 สัปดาห์หลังจากการใช้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทางแบรนด์เขาเคลมมานะคะ ต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์ตัวไหนๆนะคะ ส่วนมากแล้วถ้าไม่ใช่ในเรื่องความชุ่มชื้น ถ้าเป็นการแก้ไขปัญหาริ้วรอย รูขุมขน ความกระชับของผิว อะไรพวกนี้นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาในการเห็นผลลัพธ์นิดนึงนะคะ แล้วมาดูผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้ Estee Lauder Advanced Night Repair สูตรใหม่กันนะคะ ว่า Primpy ใช้ไปแล้วอะรู้สึกยังไงมีผลลัพธ์ยังไง สูตรใหม่กับสูตรเก่านะคะ ความแตกต่างของเขาก็คือสูตรใหม่อะค่ะ เนื้อของเขาจะบางเบากว่า แล้วก็ซึมลงผิวได้เร็วกว่านะแล้วหลังจากทานะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกเหนอะหรือว่าเหนียวผิวแต่อย่างใดนะคะ ก็ซึมลงผิวโอเคเลย Primpy นะคะได้ทดลองใช้ ANR มาประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือน แล้วก็ใช้ทั้งเช้าแล้วก็กลางคืนเลยนะคะ เพราะว่าสูตรใหม่ของเขาสามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็กลางคืนเลยค่ะ แล้วก็สังเกตถึงการเปลี่ยนแปลงของผิวนะคะ ว่าแต่ละอาทิตย์อะค่ะผิวมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ คือช่วงที่เริ่มใช้ ANR นะคะ เป็นช่วงที่ผิวมีปัญหามากหน้าพังสุดๆ เพราะว่าแบบแพ้แมสด้วย แล้วก็สิวขึ้นบริเวณคางอะเยอะมากค่ะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องผิวขาดน้ำนะ เหมือนผิวไม่ขับน้ำมันออกมาเยอะนะคะ แต่ว่าผิวบริเวณแก้มอะค่ะ มันลอกแต่งหน้าไม่ติดแล้วก็แบบหน้าเป็นขุย ก็ทำให้รู้สึกว่าเนี่ยมันเกิดปัญหาแบบผิวขาดน้ำค่ะ หลังจากที่ได้ลองใช้ ANR ในช่วงสัปดาห์แรกนะคะ ก็รู้สึกว่ามันซ่อมแซมผิวได้ดีมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันดีขึ้นนะคะ จากที่แบบผิวหน้ามันดูอิดโรยดูไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย มันเหมือนว่าเป็นความหวังอีกครั้งนึงเนาะว่าเราจะเจอสกินแคร์อีกตัวหนึ่งที่กู้ผิวของเราได้อย่างเงี้ย หลังจากที่ใช้ไปได้ 2-3 สัปดาห์นะคะ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยนะ คือเป็นเรื่องรูขุมขนนะคะ ก่อนหน้านี้บริเวณรูขุมขนของ Primpy นะค่อนข้างกว้างเพราะว่าเป็นคนผิวผสมมันบริเวณ T-zone นะหลังจากใช้ไปได้ 2-3 สัปดาห์นะคะ เราก็รู้สึกว่ารูขุมขนนะคะ มันกระชับขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันเล็กลงนะคะ หรือเวลาที่ Primpy ไปกดสิวมานะคะ ก็จะเลือกใช้ Estee Night Repair เนี่ยค่ะเพราะรู้สึกว่ามันช่วยซ่อมผิวให้ฟื้นตัวเร็วขึ้นดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่างพวกรอยแดงรอยดำอะไรเงี้ยมันหายเร็วขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าชอบใช้ตัว Estee Night Repair เนี่ย หลังจากที่ไปกดสิวมา ส่วนในเรื่องริ้วรอยนะคะ หลังจากที่ใช้มาประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะ ก็ ยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากนักนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ใช้หมดขวดยังไง เดี๋ยว Primpy มาอัปเดตอีกทีนึงเนาะว่าหลังจากใช้หมดขวดแล้วอะค่ะ ผลลัพธ์มันมีตัวไหนเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ อย่างในเรื่องริ้วรอยเราพอเข้าใจได้ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ส่วนความชุ่มชื้นนะคะ ตัวสูตรใหม่อะเขาจะมีความชุ่มชื้นมากกว่าสูตรเก่าถึง 3 เท่าเลยนะถ้าเป็นคนผิวแห้งมากๆ หรือว่าผิวขาดน้ำนะคะ หรือต้องการสกินแคร์ที่เกี่ยวกับเรื่องความชุ่มชื้นโดยตรงนะคะ Primpy ก็มีอีกตัวหนึ่งที่แบบใช้ดีมากๆ ใช้ดีแบบมงลงเลย ก็ถ้าใครอยากให้รีวิวพวกสกินแคร์เกี่ยวกับคนผิวแห้ง ผิวขาดน้ำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ คือตัวเนี้ยค่ะเขาผ่านการทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังแล้วก็แพทย์นะคะ อ่อนโยนต่อผิว ไม่อุดตันรูขุมขน สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสมนะคะ สามารถใช้ได้หมดเลย และก็ไม่มีส่วนผสมของสารก่ออาการระคายเคืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำหอม น้ำมัน ซัลเฟต ซัลไฟด์ พาทาเลต พาราเบนนะคะ คือพวกนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็สามารถใช้ได้สบายใจหายห่วงเลยค่ะ แล้วก็ราคานะคะ ถึงแม้จะเป็นสูตรใหม่นะ 50 ml นะคะ ก็ยังเป็นราคา 4,700 บาท แล้วก็ 75 ml 6,000 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจนะ ลองไป test ดูที่เคาน์เตอร์ของ Estee Lauder ได้นะคะ Primpy ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เผื่อใครอยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจแบบจะเอายังไงดีนะซื้อไม่ซื้ออะไรอย่างนี้นะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ เพื่ออัปเดตข้อมูลดีๆแบบนี้แน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วพบกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ